เอาสีส้มกับสีอะไร สีแดงกับสีอะไร
ก็ติดก้นด้วย หนูเอาของน้อยๆเลย หนูก็ได้ตื่นไป
เอาอะไรอีก
ที่หนูเอาเยอะๆหนูเอาหน่อยหน่อย
จ๊ะ เอาอะไรคะ
ที่ หนูอยากเอาอันนี้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วจะเอา แม่บ้านจะไปแล้ว
เจ๊
นี่อันนี้ที่ใส่ได้
คนละหาสิ
เอาอะไรอีกแพรวาเอาอะไรอีกคะ
หนูอยากเอาอันนี้แม็กกี้
มันเผ็ดไหมนั่น มันเผ็ดไหมนี่ อันนี้ไม่เผ็ดค่ะ นี่ อันนี้ไม่เผ็ด อันนี้ไม่เผ็ดใช่แล้วค่ะ
หนูไม่เสร็จจ้ะ
หนักไหม
ไม่หนัก
ไม่หนัก เอาอะไรอีก
มีบ่
นั่นไงมีเค้กน้อย เอาเค้กน้อยไหม
นี่เค้กจิ๋วนี่
มันต้องมีแก๊สมัน
ไหน
อันนั้นมันใหญ่อุ้ยอุ้ย เอาเค้กอันไหนอันนี้เนาะ
ให้พี่แพรวหยิบให้
แล้วอันนี้
ให้พี่แพรวหยิบให้
อันไหนอันอันนี้บ่โอเค
ยาว
เอาที่เก่าบาท บวกรถ
จะไปได้นี้
เจ้าซื้อแล้วบ่
จะไปนั่น
ยังเขาบ่ทันเอาตัวบวกสามสิบเก้าตัวก่อน
ยาว
วิ่งคนต้องบวก อ่า สามสิบสองบาท ฮึเอากี่เอาเค้กอยู่แหละ
เอาอันเดียวพอค่ะ
เอาชิ้นหนึ่งเอาชิ้นหนึ่งเอาชิ้นหนึ่ง
อันชิ้นเดียวก็พอ เอาชิ้นเดียวค่ะ นั่นไงแพรวาหยิบใส่แล้วน่ะ
เดี๋ยวให้หนูนะ
เอาหนักแล้วเหรอ
แล้วมากินค่ะ เฮ้ยเขาเอาไป
ไม่ได้ อันนั้นคือมาม่าค่ะ
ไปด้วยยังไม่ตั้งใจเป็ด ไม่ตั้งใจเป็ด
พอแล้วค่ะ